โอเคครับสวัสดีชาว Anime Vanguards ทุกท่านด้วยวันนี้ เราจะมารีวิวตัวทำโดนัทนะครับ นี่ ผมจ้างมันไปทำโดนัทที่ไอรถไฟอะ รถไฟ รถไฟชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ อากาโซะตัว mythic แต่ตอนนี้พวกแบบแฟนดอมเขายังไม่บวก stat เอ้ยยังไม่บอกข้อมูลมาก็ ข้อมูลก็ดูเพียวๆเอาแล้วกัน เวลสิบแปดนะ ของ อี โว ก็เล่น map ได้ หาใยตามด่านนี้เลย หาใยโอเค อี โว กันเลย ผมเอา อี โว มาเล่นด่านไอเรนโกคูด้วยจะได้โหด มันบวก buff damage เพิ่มไง นี่ของของที่ต้องใช้โคตรตะละจะเยอะ ผมบอกเลย ดาวนี่คือกินไปเกือบหมด อ่า มีอะไรเพิ่มมา เพิ่มมา ability ในการกดหนึ่ง อันนี้ยังไม่รู้คืออะไร บวกหนึ่งนิ้ว passive passive บวกหนึ่งไม่รู้คืออะไรโอ้ยบวกห้าสิบ damage เยอะนะ <coughs> ถ้าตัวปกติมันจะบวก สี่สิบ บางตัวก็สามสิบ อันนี้ห้าสิบ แล้วก็มี แอนิเมชันใหม่ Annihilation ทำลายล้าง โอ้ my god มีแสงขึ้นที่ตาแล้วก็มี อะไรเนี่ย หิมะอ่ะ เออ หิมะ โหดไม่โหดเดี๋ยวไปดูกัน damage เวลสิบแปดก็พัน ปกติอยู่แล้ววะฟีนผมเอาให้สักเวลสามสามเอาเออสามสี่ไปเลย ดู damage กันเลยพันหกยังไม่สุด สุดก็น่าจะประมาณพันแปดอะพันแปดสองพันประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ยังไม่นับที่นี่ด้วย stat stat ยังกากอยู่ แล้วก็ reroll ไปเลยครับ นี่เลย เลน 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 เออ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย เลย โอเคครับ ก็ผมว่าโอเคแล้วตอนนี้ ดูจากคอร์ด Akaza น่าจะเล่น อัพน่าจะไม่เกินห้าหมื่นหรอก ประมาณใกล้ๆห้าหมื่นผมว่านะ อัพตันอะค่าลงก็พันสามวงก็ไม่วงใช้ได้อันนั้นเนี่ย ตีเป็นจุดจุด Circle แอล อี วางกันวางได้กี่ตัว วางได้สี่ตัว เหมือนปล่อยหมัด อ๋อ ไอ้ท่านี้ ไอ้ที่มันแบบ หันหลังแล้วก็ต่อยอะ เออ ใครดูเมียก็น่าจะรู้ ผมจำ skill มันได้ อัพมา เอ่อ เดี๋ยวผมค่อยลงไอ้นี่เงินให้ดูทีเดียวแล้วกัน จะได้เปรียบเทียบมันเท่าไหร่ ค่อยลงอีกตัว ต่อมาอัพอีกขั้นหนึ่งก็เป็น collapse กระโดดทุ่ม มัน spectate ไง นี่ กระโดดกำดาวแล้วก็ทุ่มสักอย่างหนึ่ง เป็น Circle เอ โอ อี ที่ใหญ่ขึ้น นิดเดียว ใหญ่ขึ้นมานิดเดียว ลืมดู Passive Passive ก็คือ อะไร Status Element แป๊บนึงนะ มันบอกว่ามันจะลดอาการแบบเหมือน ลดเวลากันถูก ลดระยะกันถูก debuff อะ สามสามเปอร์เซ็นต์อะ สมมติเวลามึนเราก็ จะเวลามันหายมึนมันจะไวขึ้น สามสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ขอลงอีกกิจกัน ไหวไหมเนี่ย โอเค ไม่ต้องไปสน <laughs> ไม่ต้องไปสนแอนิเมชันข้างหลังนะครับ มา ลด ลดระยะแบบติดสถานะผิดปกติ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ with each attack received มอนมันมีแบบ มีโอกาสได้รับ damage จากบอสด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ย เหมือนถ้าโดนตีแล้วมันจะแบบบวก damage ขึ้นอะตัวเนี้ย ไม่ใช่เราไปตีนะ บอสมาตีเราอะไรประมาณนี้แหละ เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกต ไม่รู้บอสได้ตีเราหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าบอสออกมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ว่ามันตีโดน เอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน อัพอัพต่อไปเลย สองสาม Disorder Disorder นี่ อ๋อ เป็นแนวตรงนะครับ ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ แต่ก็ เล่นแนวขอบได้ ต้องดู skill สุดท้ายว่ามัน จะดูว่ามันวางตรงไหนถึงดีสุด ถ้า skill นี้สุดท้ายก็วางขอบขอบดีสุด โอเค ไปกันต่อ Compass Needle สักอย่างหนึ่ง ต่างจากเดิมตรงไหนวะ ผมขายอีกกิดดิ แสบตาจริงๆ ต่อยแล้วมีต่อยข้างหลัง ไม่รู้อะ ต่างไง ต่างไงบอกผมด้วย อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ skill กด โอ้ สภาพผม ได้ตอน แล้วก็ได้ passive ใหม่ด้วย Gain Ability Compass Needle ได้รับ ability ในการกด Damage แล้วก็ Damage แล้วก็ระยะบวก อาร์ เอ็น จี ใช่ระยะป่ะ ใช่ Damage บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะบวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไม่ติดสถานะมึน เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นวัคซีนอะ ป้องกันสถานะมึนอะ เอางี้ดีกว่า เมื่อกดนะ ต้องกดใช้ก่อนโดนนะ โดนแล้วกดใช้น่าจะมึนต่อ อ่าไหนลองกด กลางอาณาเขต ไม่ใช่ แต่ผมอยากรู้ว่ามัน มันจะหายไหมเนี่ย ถ้ามันไม่หายก็คือดีอยู่นะ อ๋อหายแล้ว ประมาณสามสิบวิ ประมาณนั้น ability อะนะ เวลากด เพิ่ม damage เพิ่มระยะ แล้วก็ animation สุดท้าย โอเค น่าจะต้องวางขอบๆ น่าจะดีสุดถ้าเป็นแนวตรง เฮ้ย โอ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตรงธรรมดาว่ะทุกท่าน มันเป็นตรงแบบ ตรงวาร์ปได้อะ อย่างนี้ก็เล่นตรงตรงไหนก็ได้ แต่ต้องวางให้แบบแนวระนาบเดียวกัน ถ้าจะเล่น เอาแบบตีดีสุดนะ เป็นการต่อย ต่อยไปทีเดียว หนึ่งฮิตเองเหรอ อะไรวะ จบแล้วหนึ่งฮิต คล้ายๆชาฮีอินอยู่นะเนี่ย แม็กละ ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อย ไม่ได้โหดขนาดนั้น ส่วนตัวนะ ส่วนใครคิดว่าโหดก็นั่นแหละ ผมว่าไม่ได้โหดขนาดนั้นนะตัวเนี้ย เนี่ยมันตีแล้วบวกสิบเอ็ด damage จริงด้วย น่าจะต้องตีสามรอบ คือสุดแหละ บวก ผมว่าตัวมันไม่สุดขนาดนั้น อืม ถ้าเทียบกับอีกิทผมว่าอีกิทโหดกว่า แล้วก็คอร์สที่ ไอ้นี่ใช่ไหมคอร์ส อ่ะ แซน รอแป๊บนึง เดี๋ยวรอรีเวฟครับ หนึ่งสามเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด โห หนึ่งสามเจ็ดลบหกหนึ่ง ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเคอะ หกหมื่นเจ็ดหมื่นบาทอะ ต่อตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวลองดูหกหมื่นนะ เจ็ดหมื่นกว่า ประมาณเจ็ดหมื่นเกือบแปดหมื่นมั้ง เมื่อกี้อัพแล้วมันไม่สุด โอ้ ค่าอัพก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย buff มัน buff buff ตัวมันเองมันไม่ได้ buff เพื่อนด้วย อ๋อแต่มันกดได้ กดซ้ำได้ โอเค แยกตัวได้ไม่เหมือนซงจินโอ ก็โอเคละ ผมว่าคงไม่ได้ meta ยาวนะหรอกตัวเนี้ย ดูแล้วไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่ <laughs> หรือหรือท่านผู้ชมคิดว่าโหดก็คอมเมนต์มาได้ ผมว่าไม่ค่อยโหด เอาไว้เล่นดัน เล่นก็คู่อย่างเดียว อัพเวลตันก็น่าจะตี แรงสูงสุดก็น่าจะ หมื่นสองป่ะ หมื่นสอง บวก buff อะไรแล้วก็สุดก็น่าจะประมาณหมื่นห้าหมื่นหกอะตัวเนี้ย ให้สุดเลย ดีตรงลงสี่ตัว เนี่ยบวก buff ก็คือขึ้นไปหมื่นหนึ่ง ถ้าเวลตันก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกผมว่านะ จากที่คาดเดา คิดว่าโหดไหมก็คอมเมนต์กันได้ครับ แต่มันน่าจะติด meta อยู่ช่วงนี้ เพราะเป็นตัวใหม่ <laughs> ส่วนใหญ่ตัวใหม่จะติด meta โอเค ก็ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วย ผมว่าก็น่าจะมีเท่านี้แหละ ลงได้สี่ตัว คาบเจ็ดหมื่น ผมว่าแทงเงินโหดกว่าวะ คิดว่านะ แต่แต่ยังไม่รู้ว่าโหดไหม โอเค เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ก็ถ้าอยากให้รีวิวตัวอะไรเป็นพิเศษก็ขอลองคอมเมนต์มาได้ครับ หรืออยากให้ทำอะไร สำหรับวันนี้ก็ขอกลับตัวลาไปก่อน เฮ้ย ขอตัวลาไปก่อน ขอกราบตัวอะไรล่ะ เออ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ